สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับ The Animal Kingdom Challenge กันต่ออีกแล้ว ตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่รุ่นแรกเหมือนเดิมนะคะ part นี้พี่หวังว่าน้องมะขามของเราจะท้องสักทีนะคะ <laughs> ตอนนี้เจสซี่ของเรากำลังหลับปุ๋ย โอเค เอาแล้วใครโทรมา เอ้า หมาน้อยของเราตื่น เดี๋ยวก่อนรับโทรศัพท์ก่อน สวัสดีเจสซี่ ฉันเพียงโทรมาแจ้งให้คุณทราบว่าวิเวียนลูอิสได้จากเราไปแล้ว ฮะ คุณยายวิเวียนอะนะ เราเคยคุยกับเขาครั้งหนึ่งตอนที่เขามาขอไอเดียว่าไปคุยกับผู้ชายคนหนึ่งได้ไหม ถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วสรุปมะขามท้องปะเนี่ย จาก part ที่แล้วที่เราให้เขาผสมพันธุ์กับน้องโอริโอ อุ๊ย เขารักกัน Oh my god เขารักกันอ่ะเพิ่งรู้ว่าน้องหมาใหญ่เขาขึ้นไปนอนบนโซฟาได้ด้วย โอเค ส่วนเจสซี่เรามาเข้าห้องน้ำเถอะค่ะ การขับถ่ายแดงละ แล้วก็อาบน้ำอีกสักทีนึง แล้วก็เรามาคุยกับเปาโลต่อดีกว่า เอ้ย อันนี้มันหกโมงเช้าอะเนาะ เปาโลน่าจะยังไม่ตื่น มาหาได้กินก่อนก็ได้อะ หยิบของเหลือมากินต่อหนึ่งทีนะคะ ทำไมในนี้เหม็นอีกแล้วอะ เกิดอะไรขึ้น ไม่เห็นมีอะไรเสียเลย อ๋อ มีน้ำเปล่าเสีย โอเค ทีนี้เราพามาหมาไปขุดหาของดีกว่า และที่ประจำของเรานั่นก็คือตรงนี้นั่นเอง ไม่ใช่มาหมาแหละ อันนี้คนละ แล้วก็มาหมามาตรงนี้หนึ่งที ส่งใครไปดี ส่งวูดดี้ไปก่อนหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้เอาเป็นน้องโอริโอนะคะ ส่วนมะขาม อ้าว นึกว่ามะขามหลับอยู่ อ่ะ ถ้ามะขามตื่นแล้วก็มาขุดตรงนี้ละกัน โอเค ตอนนี้เราได้กบทานตะวันมาหนึ่งตัว ขายสิคะรออะไรล่ะ แล้วก็กลับบ้านนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาแปดโมงละ ตอนนี้น่าจะโทรเรียกคุณเปาโลมาได้ละ เขาน่าจะแบบตื่นแล้วแหละ มา อุ๊ย หมาหมา เอาของขวัญมาให้พอดี อุ๊ย อ้าว เอามาให้พร้อมกันเลย เปิดเลยสิคะ เก่งมาก ลูกๆของมามี เอาเปียกกันหมดเลยดิ อ่ะ อุ๊ย มะขามก็เอามาให้แล้ว ขอบคุณนะเด็กน้อย ไหนดูสิ เฮ้ย ได้โอปอไฟมาอีกแล้วค่ะ ขายไปเลย แล้วก็ได้ฟอสซิลแตกหัก แล้วก็บอลอีกแล้ว อ่ะ ขายไป ต้องอาบน้ำให้มาหมาแล้วแหละ มา อาบให้วูดดี้ แล้วทีนี้ก็จะโทรชวนคุณเปาโลอะ แล้วสรุปท้องไหม <laughs> ไม่เคยได้คำตอบ ฮะ ไม่ท้องหรอ เอ้า ทำไมถึงไม่ท้องสักทีอะ ให้เขาผสมพันธุ์กันอีกทีแล้วกันนะคะ มันต้องติดสักครั้งแหละทุกคน เดิร์กมาอีกแล้ว เอาเปาโลเข้ามาค่ะ เอาเวรกรรม เขามาพร้อมกัน เอ้าทำให้ประทับใจก่อนหนึ่ง แล้วก็พูดติดตลกถึงวันเวลาเก่าๆ แล้วก็ตื่นเต้นเรื่องที่สนใจ ชวนสะโพก ทีนี้เราโอ้เราสามารถอุ้มน้องเขาได้เหรอ ไหนลองหน่อย น้องเขาตัวใหญ่มากนะ เราจะอุ้มไหวใช่ปะ เรากอดเขาหนึ่งที แล้วก็ยกย่องอีกทีอะเราเดินเขาจะคุยกับเราไหมอะเราลองสนทนาอย่างลึกซึ้งดูปะอุ้ยแต่เปาโลก็ยังอยู่อะ เอาไงดีอะ เรา ให้เปาโลกลับบ้านก่อนละกันทุกคน เดี๋ยวขอให้เจสซี่ใช้เวลากับเดิร์กดูก่อนนะคะ ชวนสะโพกหนึ่งทีสสสนับสนุนการมีรถเขาของเดิร์กเอ๊ะมอร์แกนไฟเรสอยากจะมาเที่ยวที่นี่ได้เลยค่ะ ชอบเลยค่ะ คนเยอะๆ มาค่ะ
Supta.
อ่ะ แล้วก็อ๋อเขาพูดว่าซุปตา เอ้าเกิดอะไรขึ้น สรุปท้องปะ ไม่ท้องอีกแล้ว อุ้ย เอ้าทำไมมาว่าหมาเราอีกแล้ววะ อะไรกันเนี่ย ถ้าสรุปมะขามไม่ท้อง เราคงจะต้อง หาแม่พันธุ์ตัวใหม่ป่ะ แล้วมันมีแต่หมาเด็กๆอีกแล้วอะทุกคน ต้องรอวันพรุ่งนี้ เออแล้วเรื่องตลกขบขันอีกรอบ แล้วก็ขอดูนิสัยเดิร์กอีกรอบ พี่ลืมหมดแล้ว
Tripna.
แป๊บหนึ่ง เดิร์กเป็นคนหนอนหนังสือซุ่มซ่ามอัจฉริยะ เรา
Frono.
จะลองจีบไหม ลองก็ได้อะ แล้วทำไมคุณไฟเรสเขามาถอดเสื้ออย่างนั้น <laughs> เฮ้ย เขารูปใครอะเอาเขารูปวูดดี้ แต่เขาไปดุน้องมะขามของเรางง อ่ะใครอึอีกแล้วคะ มีขยะให้มามีอีกแล้ว แล้วก็พี่ขอลองทัวร์ข้างนอกนิดนึงว่าแบบ มันมีหมาตัวเมียไหม <gasps> ขอพบปะหมาตัวเมียหน่อยได้ไหมอ่ะ วิตรงนี้มีอึหมาเยอะ เก็บสิคะ เก็บเอ้ย แล้วก็ตรงนี้มีของ อันนี้เปิด เอ้ย อันนี้ก็มีอีก ว้าวว้าวว้าว ว้าว เปิดไปเลยเฮ้ย มีซ่อนอยู่ตรงนี้ด้วยนะ เฮ้ย มีเต็มเลยอ่ะ สุดยอดเลยอ่ะอุ้ย แมวตัวนี้อ้วนจังเลยอ่ะ น่ารักอ่ะ <laughs> เฮ้ย แต่จริงๆปะ มันเป็นไปได้เหรอที่มะขามจะไม่ท้องอ่ะ ถ้าสมมติว่ามันจะไม่ให้หมาคนละสายพันธุ์ท้องอ่ะ มันจะให้กฎว่าผสมพันธุ์ได้เหรอ คิดออกไหมอ่ะ ไมล่าอยากมาเที่ยว อ๋อ ไม่ใช่ อยากให้เราไป ไม่ไป ชวนออกไปข้างนอกอยู่นั่นแหละ อ่ะ นี่ใครเนี่ย อ๋อ กัปตันเหมือนเดิม เอาแล้วนี่ใครอ่ะ อันนี้ตัวผู้ตัวเมีย อ๋อ น้องเป็นผู้หญิง น้องจะท้องกับหมาเราได้เปล่าอ่ะ เราทำความรู้จักเขาก่อนดีกว่า แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันว่ามันจะยังไงต่อนะคะ อุ้ยน้องเป็นหมามุมมาม โอเค แล้วก็ อ้าว ได้รู้แค่นี้แฮะ เดี๋ยวเราเรียกน้องโอริโอมาดีกว่า ทีนี้ก็ให้โอริโอไปรู้จักกับน้องรูรูสิ ส่งเสริมให้ผสมพันธุ์กับลูลูค่ะ รอบนี้ขอร้องเหอะ ผสมพันธุ์ได้สักทีเถอะ เด็กๆมันต้องมีลูกแล้ว อ้าว ไม่ชอบหน้ากันอีกแล้ว เหนื่อยแล้วนะ เจสซี่มาขายของดีกว่า โอ้โห มีของเยอะมากเลย ขายให้หมดค่ะ อุ๊ย เดิร์กดีเมอร์อยากมาเที่ยวเล่นที่นี่ ได้สิ ได้อยู่แล้ว ทำไมจะมาไม่ได้ล่ะคะ มีของเล่นเด็กด้วยอะ สุดยอด ขายได้สองร้อยกว่าบาทเนี่ย ขายไปให้หมด แล้วก็ฟอสซิลอันนี้ อ่ะ ขายเลยได้สองร้อยห้าสิบ โอ้โห วิวูดดี้เหงามากเลยอะ อ่ะ มามีเรียกวูดดี้ออกไปสิ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ถ้าเดิร์กจะมาหาเราแล้ว เขาจะเจอเราไหมอะเราไม่อยู่บ้านเอ๊ะเหมือนเขากำลังวิ่งมาหาเราแหละ ไหน ทำไมถึงวิ่งมาหาเราขนาดนี้อะ เดิร์กดีเมอร์คิดว่าเจสซี่ซูนั้นดีเหลือเกินและอยากเลื่อนขั้นเป็นเพื่อนสนิทว้าวได้ดิ เย้ เรามีเพื่อนสนิทแล้วดีใจที่ได้เป็นเพื่อนกันนะจ๊ะสร้างปฏิมากรรมด้วยกันไปค่ะ แล้วก็ เราจะยังไงต่อไปกับมะขามดีอะ มะขามเขาไม่ท้องอะยังไงเดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้นะคะว่ามี หมาตัวเมียที่สามารถท้องได้หรือเปล่าแล้วก็เดี๋ยวให้มาหมามาขุดตรงนี้หน่อยสิเอาเป็นน้องวูดดี้ค่ะให้ตายสิโอริโอโดนกระรอกกัดเขาให้แล้วรอยกัดของกระรอกอาจนำมาซึ่งการเจ็บป่วยได้ฉะนั้นจับตาดูเพื่อนขนฟูของคุณให้ดีแล้วก็ ให้โอริโอลองผสมพันธุ์กับมะขามอีกสักรอบละกันอะเราต้องไม่ท้อเราต้องไม่ท้อ อุ๊ยตาหน้าตาตาแบบนี้เลยส่วนเดิร์กก็ไปไหนเราก็ไม่รู้เหมือนกันอะอ๋อเดิร์กอยู่ในบ้านเราเหรองั้นเดี๋ยวเรามาใช้ห้องน้ำก่อนนะคะแล้วค่อยมาเมาส์กับเดิร์กอ้าวเดิร์กไปแล้วอะ เอ้า อะไรของเขานี้ งงเอามาหมาอุ้ยตายแล้วมาหมาไม่สบุย เอ่อ เดี๋ยวเราคงจะต้องพาไปหาหมอแล้วค่ะ มาหมา เดี๋ยวเรารอหมาเอ้ยรอหมอไม่ใช่รอหมา หมอมาคุยกับโอริโอหมดเลยอ๋อนี่ได้รักษาแล้ว โอเค มึนหัวตุบๆเลยค่ะ น่ารักอ่ะขนาดไม่สบายยังน่ารักเลยอ่ะ <laughs> ตอนนี้มีการรักษาให้เราเลือกนะคะมีการรักษาพื้นฐานหนึ่งร้อยห้าสิบบาทรักษาสัตว์เลี้ยงของคุณด้วยวิธีการรักษาที่ได้ผลแต่ว่าอึดอัดพอสมควรอันที่สองคือการรักษาราคาแพงเจ็ดร้อยห้าสิบบาทจ่ายเงินไม่อั้นเพื่อรักษาสัตว์เลี้ยงของคุณด้วยยาที่ดีที่สุดสามก็คือปฏิเสธการรักษาอืมเรามีเงินอยู่แค่พันหกอ่ะเรารักษาพื้นฐานไปก่อนละกันทุกคนเรามีเงินไม่เยอะอ่ะโอ้ย ตลกเลย <laughs> หน้าฟีบ <laughs> ไม่ขำก็ได้อ่ะทีนี้รักษาเสร็จแล้วเรากลับบ้านเถอะค่ะไปตีสองแล้วอุ้ยกลายเป็นต้องนอนอย่างนี้เลยอ่ะน่าสงสารอ่ะ <laughs> ทนนิดนึงนะลูก เดี๋ยวก็ได้ถอดแล้วสู้เขาสู้เขาและเช้าอันสดใสก็มาถึงเอาเดือกโทรมาค่ะว่านี่เจสซี่ฉันแค่จะบอกว่าฉันกับเรนเอ้ยแบรนด์เราเป็นเพื่อนกันแล้วโอเคจ้าอาทีนี้ เรามาเอ้ยเอ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ ทำไมมาหมาเราเป็นงี้อ่ะ เกิดอะไรขึ้นคะ วิวันนี้วันใหม่แล้วนี่นาไหนลองดูที่สถานรับเลี้ยงสุนัขซิว่ามีหมาใหม่ๆมาหรือเปล่าหมาใหม่ๆที่ไม่เป็นหมันน่ะ หืม หืม คือมันเป็นหมันหมดเลยอ่ะ <laughs> พี่ไม่รู้จะทำยังไงเลยว่า เหนื่อยใจท้อแท้อ่ะพี่กำลังคิดว่าพี่จะย้ายเตียงกลับขึ้นไปอยู่ข้างบนเหมือนเดิมละอยู่ที่เดิมไปเลยนะคะ <laughs> แล้วก็ทีนี้ดูซิว่าเรามีของให้ขายอีกหรือเปล่า อ่าไม่มีแล้วแฮะอ้าว ลูกน้อยของเราตื่นละถอดกรวยครอบศีรษะอืมถอดได้แล้วมั้งเขาน่าจะหายแล้วปะ ถอดสิมามามามีถอดให้เรียบร้อยขนฟูเหมือนเดิมเราไปเดินเล่นระยะสั้นดีไหมสัมผัสถึงความรักดีกว่า แล้วก็สนทนาประเทืองปัญญา โอเคเอาประมาณนี้พอนะคะ แล้วทีนี้เอ้ยอันเนี้ยหมาเราเข้าไปเล่นได้ปะอ้าวไม่ได้เฮแล้วก็อุ้ยเจสซี่อีกสิบวันจะโตเป็นผู้ใหญ่แล้วอะลูกเราก็ยังไม่มี ผู้ชายก็ไม่รู้ว่าคนไหนจะตกลงปรงใจกับเราเฮ้ยเปาโลโทรมาเปาโลอยากรู้ว่าคุณพอจะไปเที่ยวเล่นได้ไหมวันนี้เราไปก็ได้เผื่อเขาจะแบบขอเราเป็นฟงเป็นแฟนไหมหรือยังไงหรือเปล่าอ่าไอ้ดูสิเขามาทักทายเราด้วยกันอ่ะคุยเฉยๆเหรอ
Yumba hey,
ดีใจที่มาเนาะ
Yumbala, Mehezi,
พี่จะไม่กดอะไรเลยดูสิว่าเปาโลเขาจะทำอะไรกับเราอย่าบอกว่าคุยอย่างเดียวนะ
Sharuste Halke. Glaby Tube, Fuinta.
The more so fine.
อุ้ย อุ้ย อุ้ยลูกเราจูบก่อนอ้ายเมเมเม เอารูปหน้าเขาด้วยลูกสาวเราเริ่มก่อนหมดเลยนะคะ <gasps> อุปนิสัยเอ๊ะบุคลิกใหม่เป็นคนโรแมนติกเราไม่ได้เป็นอยู่แล้วหรอเดี๋ยวนะเพิ่งรู้ว่าเจสซี่กลัวที่ที่ผู้คนพลุกพล่านว้าวเพิ่งรู้วันนี้เลยตอนนี้น้องกำลังขึ้นไปข้างบนเพื่อมาเล่นเกมเราแสดงความชอบพออีกรอบดีกว่ายังไงต่อมันจะมีอะไรไหมเอ้า เขาปฏิเสธเราอะงั้นเรากลับบ้านเลยอายอายอายกลับบ้านกลับบ้านโดนปฏิเสธรับไม่ได้รับไม่ได้มะขามท้องยังท้องอะยังเฮ้ยมะขามไม่ท้องเลยอะเพราะอะไรอะไม่ได้แหละขออนุญาต Google สักครู่
A few moments later.
เฮ้ยทุกคนตอนนี้พีรู้เรื่องใหม่แล้วก็คือจริงๆเราสามารถพาหมาที่เป็นหมันนะไปแก้หมันได้เราพาวูดดี้ไปดีปะพาไปละกัน นี่ไงลงชื่อวูดดี้เข้ารับการฝังอัณฑะหนึ่งร้อยบาทวูดดี้จะไม่เป็นหมันแล้วทุกคนพี่ไม่รู้ว่ามันแก้หมันได้อะ โอเค ฝังอัณฑะกับคลืนคุณให้เราทำบ้าอะไรเนี่ยล้อเล่นน่ะจริงๆแล้วเราก็ฝังอัณฑะให้สัตว์เลี้ยงของคุณได้เพราะพลังวิเศษแห่งวิทยาการสมัยใหม่สัตวแพทย์จะมาดูแลในไม่ช้ากระบวนการกำลังดำเนินไปว้าวโอ้โห อ้าวฝังอัณฑะเรียบร้อยแล้วนี่สุดยอดทีนี้เราก็กลับบ้านค่ะทีนี้เราก็กลับบ้านค่ะพาวูดดี้ไปเจอมะขามอีกครั้งหนึ่งทีนี้ดูสิ ว่าเขาจะสามารถมีลูกกันได้เปล่า ฝังปุ๊บให้มีลูกปั๊บขอให้มีได้เหอะทำไมวูดดี้นิ่งอ่ะ เอาเอาละเอาละ อ๋อ นี่ มาเปลี่ยนคู่อีกแล้วค่ะพี่จะรอดูอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าเขาจะท้องหรือไม่ ตัวเล็กเหมือนกันนะอาจจะได้ไหมอ่ะเอ๊ะแต่กับพี่เทายังไม่ได้เลยอ่ะกับวูดดี้จะได้ไหมเนี่ยแต่ว่าตอนนี้ให้เขาไปพักผ่อนก่อนดีกว่านอนค่ะ แล้วคือจะบอกว่า อีกไม่กี่วันอ่ะเจสซี่ก็จะแก่แล้วปะอีกเก้าวันเองอ่ะเจสซี่ก็ยังไม่มีลูกเลย เปาโลหรือเดอก็ยังลืมมัน <gasps> ลูกสุนัขกำลังมาเหลือนยินดีด้วยมะขามกำลังตั้งท้องอีกไม่นานก็จะมีเจ้าสีขาตัวน้อยหน้าใหม่มาวิ่งอยู่ในบ้านแล้วน้ำตาจะไหลค่ะทุกคน ดีใจมากเวอร์และ part นี้ขอจบไว้เท่านี้นะคะไว้เจอกันใหม่นะคะดีใจมากค่ะ